สำหรับเรื่องสุดท้ายที่คงจะต้องขอถือโอกาสคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับก็อาจจะเป็นข่าวคราวซึ่งเกิดความสับสนกันอยู่ในเรื่องของอำนาจระหว่างกตร.กับปปช.เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปปช.ได้มีการชี้มูลกรณีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่เจ็ดตุลาคม แล้วก็บอกว่ามี ข้าราชการตำรวจที่ทำผิดวินัยร้ายแรงอยู่นะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้ส่งเรื่องมาให้ทางรัฐบาล รัฐบาลโดยผมและก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็ได้มีการดำเนินการสั่งลงโทษนะครับตามมติของปปช.ต่อมาเนี่ย บุคคลที่ ถูกลงโทษเนี่ยก็ได้มีการใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์ตามกฎหมายของตำรวจ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ข่าวคราวก็ออกมาว่าทางตำรวจ โดยกตร.ซึ่งพิจารณาเรื่องการอุทธรณ์นั้นเนี่ย ไม่เห็นด้วยกับมติของปปช.เมื่อผมทราบข่าวนี้เนี่ยเนื่องจากผมเป็นคนร่างกฎหมายปปช.คนหนึ่ง แล้วก็ได้มีการติดตามเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายปปช.มาโดยตลอดเนี่ยก็จึงได้สอบถามสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาไป ว่าข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในเรื่องนี้เป็นอย่างไร ซึ่งคำตอบที่ได้มาเนี่ยก็ตรงกับความเข้าใจของผมมาโดยตลอดก็คือว่าการที่เรามีกฎหมายปปช.เนี่ยเป็นการยกระดับจากสมัยก่อนที่เรามีกฎหมายปปป.ที่ต้องยกระดับเนี่ยก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยพอปปป.เข้าไปสอบในเรื่องใดแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นมีสถานะเหมือนกับแค่คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเฉยๆซึ่งผลที่ออกมาก็อาจจะถูกเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะถูกลบโดยมติของฝ่ายบริหารได้เขาจึงยกระดับปปป.มาเป็นปปช.มีลักษณะเป็นองค์กรอิสระที่มีอำนาจเพิ่มมากขึ้น ในกฎหมายปปช.จึงได้เขียนเอาไว้ครับว่าการอุทธรณ์กระบวนการอุทธรณ์ตามกฎหมายบริหารงานบุคคลทั้งหมดเนี่ย ทำได้แต่จะอุทธรณ์ได้เฉพาะในเรื่องดุลพินิจของการสั่งลงโทษของผู้บังคับบัญชา ไม่สามารถที่จะไปอุทธรณ์ในประเด็นที่คณะกรรมการปปช.ได้วินิจฉัยไปแล้ว ผมทราบดีครับว่าทางกตร.ก็ดีหรือผู้เกี่ยวข้องก็ดีอาจจะมีความไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ปปช.ได้วินิจฉัยไปแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าระบบที่จะไปคานอำนาจกับปปช.นั้นเนี่ยสามารถทำได้โดยการให้บุคคลเหล่านี้ไปฟ้องร้องต่อศาลปกครอง ซึ่งในอดีตนั้นเนี่ยก็มีหลายครั้งที่ศาลปกครองนั้นกลับมติของปปช.ที่จะต้องเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เราต้องให้ปปช.ศาลปกครองหรือองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ครับ ฝ่ายบริหารเนี่ยถ้าหากสามารถที่จะไปลบล้างคำวินิจฉัยขององค์กรอิสระได้ นั่นเท่ากับว่าองค์กรอิสระจะไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมจะต้องดำเนินการเพื่อยืนยันหลักอันนี้ครับมิฉะนั้นแล้วปัญหาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือการใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบเนี่ยเราก็จะไม่มีกลไกที่เป็นองค์กรอิสระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ไม่ว่าใครจะมีความเห็นในเรื่องของข้อเท็จจริงอย่างไร เรามีความจำเป็นที่จะต้องรักษาระบบให้องค์กรอิสระนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อที่จะให้องค์กรเหล่านี้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และฝ่ายบริหารนั้นต้องรู้จักในการที่จะจำกัดขอบเขตอำนาจของตัวเองส่วนความเป็นธรรมนั้นอย่างที่ผมเรียนครับยังมีกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างองค์กรอิสระด้วยกันเองได้นะครับทั้งหมดนี้ก็คืองานในรอบสัปดาห์ที่ผมอยากจะรายงานให้พี่น้องประชาชนทราบครับ